ถ้าคุณสามารถหา หก คนบนโลกใบนี้ที่บอกว่าซีรีส์นี้เป็น Star Wars ที่ดีที่สุด ผมให้เลย หกพันดอลลาร์
หกพันดอลลาร์
โอ้หนึ่งในตัวประกอบของไตรภาคหลักที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม จนถึงขั้นมีซีรีส์เป็นของตัวเอง ซึ่งออกมา work เลยผลตอบรับยอดเยี่ยม และวันนี้เราก็จะมารีวิว Star Wars Black Series Boba Fett มาดูตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ หน้ากล่อง ด้านข้าง และหลังกล่อง เริ่มต้นกันด้วย detail ของ Boba Fett ซึ่ง Boba ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Star Wars ภาค หก รูปร่างสมส่วนเลย รอยพับชุด มีกระเป๋าใส่ของต่างๆ และรอยตามส่วนชุดเกราะ ส่วนหัวมีการกาวหมวกให้ติดกัน จึงไม่สามารถถอดออกได้ด้วยวิธีปกติ แม้เสาอากาศตัวนี้จะเอียง แต่เดี๋ยวผมค่อยแก้ทีหลัง บางส่วนของผ้าคลุมไหล่มีรอยผุพัง ชุดเกราะโบบานั้นเป็นยางนุ่มหุ้มตัว body ออกแขนข้างขวามีสายยางเชื่อมกับ bicep ถึงจะทำให้ตัวแขนข้างนี้หมุนได้ไม่อิสระ และระวังสายขาดกันด้วยนะ อีกข้างหนึ่งมีตัวจรวดติดไว้กับกระบอกปืนที่ผมจะเอาไว้พูดในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ กระเป๋าช่วงเอวคือส่วนแยกออกมา หัวเข่ามีเกราะและปืนติดเอาไว้ แถมช่วงขามีกระเป๋าใส่มีดอีกด้วย อุปกรณ์เสริมของ Boba Fett เรียกได้ว่าเยอะมาก เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ jetpack ของเขา มีขนาดใหญ่แต่สีอาจไม่ถูกต้อง มันดูยากมากเพราะมันมีสองสีคือสีเขียวกับสีฟ้า ตัว jetpack มีจรวดเป็นชิ้นส่วนแยกและเอฟเฟกต์ไอพ่นของ jetpack ใส่ข้างใต้ไอพ่นของเขา และเอา jetpack ติดกับหลังของเขาได้ ยังมีสลิงตะขอที่ Boba Fett ใช้มัดตัวลุค แม้เชือกมันจะสั้นไปนิด เอาไปติดกับปลอกแขนขวา ส่วนปลอกแขนซ้ายก็มีเอฟเฟกต์ไฟมาให้ติดส่วนปลายกระบอกปืน และที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นคือปืนคู่ใจของเขา ซึ่งก็เป็นปืน อี อี สาม มีมาให้สองแบบแบบปกติกับโดน lightsaber ฟัน ใส่กับมือขวาของเขา เรามาพูดถึงจุดขยับของ Boba Fett กันบ้างดีกว่าครับ หัวหมุน สามร้อยหกสิบ คอขยับได้ ไหล่เป็น butterfly joint ยกขึ้น หมุน ข้อศอก หมุน ยกได้ ข้อมือหมุน มือซ้ายจะยกเป็นแนวตั้ง และมือขวาจะเป็นแนวนอน ช่วงท้องขยับได้ หมุน ขาอ้า ยกขึ้น แต่ลงได้แค่นิดเดียว ต้นขาหมุน ขาหมุน เข่ายก และข้อเท้าขยับได้ ถึงแม้จุดขยับไม่เยอะแต่ก็ถ่ายรูปสนุกมากๆตัวหนึ่งเลย วัดส่วนสูงของ Boba Fett จะสูง หก นิ้ว และก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime ขนาดถือว่าเล่นเข้าพวกกับฟิกเกอร์ขนาด หก นิ้วได้สบายเลยครับ เป็น Boba Fett ที่เล่นเพลินดี ถ่ายรูปก็ไม่เบื่อเลย ผมไม่ได้คาดหวังให้มันออกมาสวยหรือ perfect มีจุดขยับเยอะ หรือ detail เทพอย่างกับ Hot Toys ไม่ ผมแค่อยากได้ Boba Fett มาครอบครองไว้ในมือ เขาเป็นตัวโปรดผมในวัยเด็ก คือคนที่เป็นกระจกอีกด้านหนึ่งของผมในตอนนั้น และตอนนี้ก็ตอบโจทย์ผมหลายอย่างทั้งรูปร่างจุดขยับหรือของแถม นี่เป็นข้อดีข้อเสียของตัวนี้ ผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็นภาพถ่ายผมสมัยประถมศึกษาเต็ม สิบ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Star Wars Black Series Boba Fett คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ถ้าใครดูมาจนจบคลิป ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ กดหนึ่ง sub ก็เป็นการ support ผมได้ดีมากๆในทางหนึ่ง เพื่อที่จะให้ผมคัดสรรคอนเทนต์การรีวิวแบบนี้มาเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า โชคดีครับ Peace out.